น่าสนใจนะคะลองดูนะคะไปที่อังกฤษค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากวายแดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดไม่ใช่ว่าหืมกลับบ้าน <ปะ S 2> ลืมกัน,นดีกว่าไม,ไม่ใช่ค่ะเขาสกัดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปีในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสาร r e ส v e ล a t r o l ค่ะ ซึ่งพบอยู่ในวายแดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้าน mm hmm. มะเร็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วย mm hmm. สารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรโตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 mm hmm. ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทําง,งานดีขึ้น mm hmm. ซึ่งโปรโตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้อตานการแก่ชราได้ mm hmm. แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆท,งทั้งที่เป็นมะเร็ง mm hmm. แล้วก็เบาหวาน mm hmm. แล้วก็โกครคหัวใจพบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะ ส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์วาร์ดนะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงดีสำคัญอโปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่า ก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้นจาก<อ>สารตัวกลางที่พบในวายแดงด้วยเช่นกันค่ะ